เรามาดูกันครับมีอะไรเข้ามาบ้างนะ อย่างแรกครับผมเป็นทอมสันนะ ทอมสันอัพเวล ดูดิ มันเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทอมเป็นทอม skin ทอมสันอัพเวลนั่นเองนะครับผมนี่ ซึ่งเรามาดูตั้งแต่เลเวล1 1นะ damage บวก1อัตราการยิงบวก1และความเร็ว reload -2นั่นเองครับผม พอมาเลเวล2นะครับผมก็จะมีแถบสถานะนะ สถานะอัปเกรดนั่นเองครับผมอ่ะพอนำมาเลเวล3นะจะได้โมเดลใหม่คือแบบแตกต่างกันมากเลย อันนี้มันแบบปืนก๊อกก่อยใช่ไหมพอมาเวล3ปุ๊บเราจะมีแบบมีอะไรขึ้นมา พอเลเวล4ปุ๊บจะอัปเกรดสถานะนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ปะทะนั่นเอง เห็นป่ะเวลายิงอ่ะมันจะเป็นแบบตุ่มๆแบบนี้แล้วสถานะคือจะเป็น damage บวก1อัตราการยิง 2 และความเร็ว reload -1นั่นเองครับเพิ่มอัตราการยิงมาเพิ่มอีก 1 เป็น 2 นั่นเองครับพอเลเวล5นะจะมีเอฟเฟกต์สังหารเข้ามานั่นเองครับผมเห็นป่ะเฮ้ยเท่นะอันนี้เท่เท่เท่แล้วก็มีเอฟเฟกต์ยิงด้วย พอมาเลเวล6นะครับผมก็จะได้โมเดลใหม่และปลดล็อก ability นะอ่ะยิงกระสุน8นัดต่อเนื่องนะครับและยิงถูกศัตรูอีกครั้งภายในระยะที่กำหนดนะจะสร้างความเสียหายเพิ่มนั่นเองครับพอมาถึงเลเวล7นะครับเราก็จะได้ท่าทางที่พิเศษนั่นเองครับผมแม่งโคตรเท่ดูดิ แต่ท่ามันไม่ค่อยอลังเท่าไหร่นะถ้าพื้นหลังมันจะเป็นสีดำแบบนี้พี่ว่าดูดีขึ้นเลยท่ามันก็ไม่ได้อลังอะไรขนาดนั้นเราพร้อมกับโมเดลใหม่นี่ครับมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ ผีซอมบี้ปะเนี่ยแบบนี้ประมาณนี้เลยครับถ้าเลเวล7นั่นเองนะครับผม ก็ของก็มีประมาณนี้แหละครับผมท่าทางก็สวยอยู่นะ